สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกสมเด็จ สุการ นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับ วันนี้ผมและคณะนะครับ และก็ประกอบไปด้วยบริษัทผู้รับจ้างนะครับ คือบริษัท H2O นะครับ เรามายืนอยู่ที่ถนนเจ้าฟ้านะครับ ซึ่งที่จุดตรงนี้นะครับเป็นโครงการหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าโครงการสร้างระบบระบายน้ำ เรียกสั้นๆ ว่าเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในย่านการค้าเมืองกระบี่ครับ เจ้าของโครงการคือกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ บริษัทผู้รับจ้างคือบริษัท H2O นะครับ พื้นที่ที่เราทำได้ขุดวางท่อไปแล้วนะครับ ปรากฏว่ายังไม่ได้คืนพื้นถนนให้กับเทศบาลนะครับ เพราะว่ายังไม่เรียบร้อย บริษัทเองนะครับ ทางกรมโยธาธิการและเทศบาลเองนะครับ เราก็พยายามให้เร็วนะครับ แต่เนื่องจากว่ามีปัญหาหลายอย่างนะครับ เช่นนะครับ เมื่อขุดลงไปแล้วเนี่ย มันพบตั้งท่อประปานะครับ ท่อน้ำเสีย ท่อไฟฟ้า ท่อเคเบิล ท่อน้ำฝนตกนะครับ ฉะนั้นต้องแก้แบบกันหลายรอบนะครับ ตอนนี้แก้แบบอยู่ ทำให้โครงการนี้นะครับไม่ได้เร็วตามเป้าหมายที่วางไว้ ทำให้พื้นที่ถนนส่วนนี้นะครับ ชาวบ้านไม่ปลอดภัย เพราะว่าต่างระดับมันอยู่นะครับ ก็คิดว่าประมาณ 2 วันเสร็จนะครับ ความจริงเราจะทำหลายวันแล้ว แต่เนื่องจากว่าฝนตกนะครับ ต้องขอบคุณกรมโยธาธิการและผังเมืองนะ สร้างในเขตเทศบาลเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่าน สส. หนึ่งนะครับ ที่กรุณาเร่งรัดติดตามโครงการนี้นะครับ เพื่อให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ และขอบคุณบริษัทนะครับ ที่วันนี้นะครับได้ยกกำลังกันมานะครับ เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนก่อนที่ผ่านมาเทศบาลและทางโยธาธิการและผังเมืองนะครับ และบริษัทผู้รับจ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชน ก็คิดว่า 2 วันนี้เสร็จแน่นอนครับ ขอบคุณครับ